เงินคืออะไร ความรู้เรื่องเงินนั้นมีความสำคัญมากกว่าการหาเงิน โดยเฉพาะความคิดในการจัดการกับเงินที่ได้มา ในลักษณะที่เป็นพฤติกรรมที่ได้จากประสบการณ์ที่รับรู้มา เรามีเหตุผลในการใช้เงินหากคุณมีรายได้มาก แต่พอสิ้นปีพบว่าไม่มีเงินเหลือในบัญชีเลย นั่นหมายถึงได้เวลาที่จะต้องเรียนรู้แก้ปัญหาทางการเงิน และวางแนวทางการจัดการที่ดีกว่าเดิม กับดักทางการเงิน เงินคืออะไรหรือเป็นตัวแทนของอะไร ทุกครั้งที่ซื้อสินค้าหรือเมื่อได้รับเงินเดือน ความสำคัญของมันคืออะไรในการทำธุรกรรมแต่ละครั้ง โดยทั่วไปเงินจะเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนที่สะดวก และรวดเร็วในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกัน แต่นั่นยังไม่ได้อธิบายอะไรมากเกี่ยวกับเงิน แต่สิ่งที่ควรสนใจคือมูลค่าของเงินที่แต่ละคนจะกำหนดมันมากกว่า ทั้งที่ในความจริงเรามักจะพบว่า เราไม่ได้เป็นผู้กำหนดมูลค่าของสินค้า ถึงกระนั้นมูลค่าของเงินที่มีอยู่ในมือแต่ละคนก็มีค่าไม่เท่ากัน ทั้งที่มีจำนวนตัวเลขเท่ากันกับมีมูลค่าทางการเงินไม่เท่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรู้และความคิดในการจัดการเงินนั้นๆ เงินจึงเป็นสิ่งที่มีมูลค่าแต่มีค่าไม่เท่ากันเมื่ออยู่ในมือแต่ละคน โดยเฉพาะคนรวยมักจะมีค่ามากกว่าเงินที่อยู่ในมือคนจน เงินเป็นทั้งสิ่งที่มีมูลค่ามากหรือน้อยก็ได้ เงินเป็นทั้งความดีหรือความชั่วร้ายก็ได้ เงินจะไม่มีมูลค่าใดๆเลยสำหรับคนที่ไม่เคยสร้างมูลค่าอะไรจากเงิน เราสามารถจัดความสัมพันธ์ระหว่างเงินกับ 1. รายได้กับรายจ่าย 2. ผลผลิตกับการบริโภค 3. ทรัพย์สินกับหนี้สิน เงินคือสิ่งที่เคลื่อนที่เช่นเดียวกับกระแสน้ำ เมื่อไหลเข้ามาแล้วก็ออกไป นี่คือความสัมพันธ์ของเงินกับรายได้และรายจ่าย เมื่อไรก็ตามที่รายได้มากกว่ารายจ่ายนั่นคือความปกติทางการเงินยังมีอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่เป็นไปในทางตรงข้ามผลคือปัญหาความทุกข์ยากจะเกิดขึ้น ซึ่งเราสามารถอธิบายความสัมพันธ์ลักษณะนี้กับผลผลิต การบริโภคและทรัพย์สิน หนี้สินได้เช่นเดียวกัน เงินจะไหลออกเมื่อเราซื้อหรือบริโภค เช่นรถบ้านค่าเช่าบ้านค่าผ่อนบ้านค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าอาหารค่าน้ำมันรถและค่าเดินทางเป็นต้น ฐานะความมั่งคั่งของคุณสามารถชี้วัดจากผลต่างระหว่างรายได้และรายจ่าย ดังนั้นควรระวังอย่าตกหลุมทางของรายได้ที่มาก แต่ขณะเดียวกันรายจ่ายก็มากเป็นเงาตามตัวด้วย จนผลลัพธ์คือไม่มีเงินเหลือในแต่ละเดือน ซึ่งนั่นคือปัญหา ที่ไม่ได้ขึ้นกับว่าจะมีรายได้มากหรือน้อย แต่ต้องรู้จักวิธีการจัดการควบคุมรายจ่ายให้ดีด้วย หรืออีกในหนึ่งคือต้องรู้จักควบคุมการเป็นหนี้สินกับการบริโภคให้สมดุลกับรายได้ด้วย นี้ยังไม่นับรวมถึงวิธีการจัดการกับรายรับหรือทรัพย์สินที่มีให้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนได้อย่างไร เพื่อไม่ให้ติดกับตับทางการเงินเหมือนกับหนูติดจั่นที่ต้องวิ่งให้เร็วขึ้นเรื่อยๆจนหมดแรงในที่สุด เมื่อคุณต้องตกงาน เกิดอุบัติเหตุ สุขภาพไม่ดีหรือเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็ตาม เมื่อเงินมีความสัมพันธ์กับรายได้และรายจ่าย ดังนั้นการบันทึกรายจ่ายและรายได้จึงมีความสำคัญ รายจ่ายต่างๆจะถูกบันทึกอย่างถูกต้อง เช่น ค่าผ่อนบ้าน ค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าสาธารณูปโภค และอื่นๆ ข้อมูลค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะสะท้อนถึงพฤติกรรมการบริโภคของคุณเอง ว่ามีความสามารถในการจัดการกับเงินได้ดีเพียงไร เป็นคนใช้ชีวิตอย่างไรมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนหรือไม่ นั่นคือคำตอบที่ได้จากการบันทึกรายรับและรายจ่าย หากคุณมีแผนการชีวิตในการเก็บและเอาเงินเพื่อการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นการเพิ่มรายได้ คุณจะรู้ได้ว่าจะจัดการอย่างไรกับรายจ่ายที่เกินความจำเป็นเหล่านี้ หรือควรที่จะประหยัดบางอย่างลงเพื่อเก็บเงินไว้สำหรับการลงทุนในอนาคต เราไม่ได้บอกว่าการใช้จ่ายเงินหรือการบริโภคเป็นสิ่งเลวร้าย แต่เราต้องการให้รู้จักคุณค่าของเงินในแง่ของมูลค่าที่แท้จริง ดังที่อธิบายมาแล้วก่อนหน้านั้น สินค้าบางอย่างเราซื้อโดยไม่จำเป็นก็มี เคยสังเกตตัวเองเวลาเดินในห้าง แล้วมีการลดราคาสินค้าซื้อ1แถม1ซึ่งบางครั้งเราซื้อมันโดยเราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลยแต่ก็อดไม่ได้ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาด เมื่อซื้อแล้วบางทีก็เอามาเก็บไว้โดยไม่ได้ใช้เลย แต่เพราะว่าเราเห็นว่ามูลค่าของมันกับเงินที่เราเปรียบเทียบแล้ว มีมูลค่ามากขึ้นจึงซื้อ ทั้งที่มูลค่านั้นอาจจะน้อยกว่าการนำไปสร้างรายได้ ด้วยการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนตอบมา นี่คือการรู้จักจัดการกับมูลค่าของเงิน นี่คือเหตุผลที่ดี ดังนั้นก่อนตัดสินใจบริโภคอะไรจำเป็นต้องถามตัวเองให้แน่ใจว่า มูลค่าของเงินที่ใช้ไปนั้นคุ้มค่ากับการบริโภคจริงหรือไม่ ถ้าเป็นการผลิตย่อมจะมีโอกาสเพิ่มรายได้แต่ถ้ากลับกันเป็นการใช้เพื่อการบริโภคที่ไม่ยั้งคิด กลับทำให้เหตุการณ์เลวร้ายขึ้นกว่าเดิม คนที่มั่งมีจะเป็นผู้ผลิตทุกเม็ดเงิน จนกระทั่งการบริโภคนั้นเสมือนได้มาอย่างฟรี เพราะเงินที่เป็นรายได้จากการผลิตมากกว่าเงินที่ตนเองต้องบริโภคจนแทบจะกลายเป็นว่าการบริโภคนั้นเป็นของฟรี ดังนั้นจงเอาตัวเองออกจากกับดักที่นำไปสู่ความยากจน การหารายได้หรือการผลิต นอกจากความสามารถในการจัดการให้รายจ่ายน้อยกว่ารายได้แล้ว คุณยังต้องมีความสามารถในการสร้างรายได้หรือเพิ่มการผลิตด้วย จึงจะสามารถจัดการเรื่องการเงินได้อย่างคุ้มค่ากับค่าของเงินอย่างแท้จริง การประหยัดเป็นทางหนึ่งแต่การสร้างรายได้ก็จำเป็นด้วยเช่นกัน เพราะมันจะทำให้คุณสามารถเป็นอิสระทางการเงินได้เร็วขึ้น เช่นหากคุณยังไม่มีรายได้ที่แน่นอน ก็จำเป็นต้องทำให้มีรายได้ที่ยั่งยืนกว่าเก่า แต่ถ้ามีรายได้แล้วก็ต้องดูว่ารายได้นั้นเป็นรายได้ที่ขยายตัวเองได้หรือไม่ ถ้าขยายตัวเองไม่ได้จะมีวิธีพัฒนาอย่างไร ให้เป็นธุรกิจที่ขยายตัวได้ โดยอาศัยเครื่องจักรหรือเครื่องมือหรือเทคโนโลยีมาช่วยในการสร้างรายได้ ซึ่งเป็นการลงทุนที่ทำให้ได้ผลตอบแทนในเวลาอันรวดเร็วขึ้น และนี่คือข้อสรุปของการเรียนรู้การจัดการการเงิน โดยรู้จักตรวจสอบและเข้าใจมูลค่าของการบริโภคอย่างแท้จริง มีเหตุผลในการซื้อหรือบริโภคสิ่งนั้น รวมทั้งรู้จักจัดการในงบประมาณที่ใช้อย่างเหมาะสมกับทรัพยากรที่มี การสร้างรายได้จึงเป็นเรื่องของการจัดการเพิ่มปริมาณของสินทรัพย์ให้กับตัวคุณเอง ทั้งหมดนี้คือกรอบของการจัดการเรื่องของเงิน โดยผ่านความสัมพันธ์ของรายได้และรายจ่ายอย่างชาญฉลาด